สวัสดีตอนเช้าเช้าพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ รอบๆของเมืองลพบุรี อากาศดีบ่พี่น้องตอนเช้าๆเด้ ป้าทำมาหาลูกชาย บรรยากาศดีแฮงตอนเช้าๆ อากาศดี อากาศดีแฮง อากาศตอนเช้าพี่น้อง ป้าถ่อมมาอยู่นี่ก็บ่ฮู้ว่าทางใดทางเว้นออกเว้นตกเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเพิ่น ถ่ายหลังบ้าน อยู่หลังบ้านเนาะพี่น้องเนาะ แน่น่ะ อากาศดีหลาย นกฮ้องเจี๊ยวจ้าวเจี๊ยวจ้าวเลย สวนบักม่วง แถวนี้มีแต่บ้านทหาร บ้านนายทหารพี่น้องเอ้ย หลายค่ะ เป็นหมู่บ้านพี่น้อง หลังคอนโดที่ลูกชายอยู่ นกฮ้องเจี๊ยวจ้าวเจี๊ยวจ้าวพี่น้องเอ้ย สะอาดสะอ้านดีอยู่พี่น้อง อากาศตอนเช้าเช้า เบิ่งรอบๆ มาอยู่กับลูกชาย กับลูกชายป้าทำ มื้อนี้ก็สิได้เดินทาง กลับ ดอกไม้งาม พี่น้องเอ้ย ดอกไม้งามงาม มากับลูกสาวหล้า นั่งสวยๆหน่อยลูก นั่งสวยๆหน่อยค่ะ นั่งกินสวยๆหน่อยคุณหนู เอาสวัสดีค่ะหน่อยลูก สวัสดีค่ะ กำลังกินหมูสเต็ก บอกว่าหนูจะมาอยู่กับพี่ป้อมว่าซั่น แม่นบ่ แม่นบ่ลูก มาอยู่กับพี่ป้อมติ ฮะ หนูจะมาอยู่กับพี่ป้อมเหรอ พี่ผิงจะมาอยู่กับพี่ป้อมเหรอ หืม จะมาเรียนกับพี่ป้อมใช่ไหม ตั้งใจเรียนนะ พี่น้อง กินหมูสะเต๊ก อากาศก็ดีดีพี่น้องเอ้ย ลูกสาวหล้ามาแล้วบ่อยากกลับ เนี่ย ป้าก็พาเบิ่งบรรยากาศของเมืองลพบุรี พี่น้องนะ อันนั้นก็เป็นเขา มีแต่ภูเขาพี่น้องเอ้ย บ่ายๆ มาก็ฝนตก แค่นี้เนาะค่ะเนาะ ป้าทำก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ป้าทำนำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ